อลังการงานใหญ่นะคะ แค่ถมตรงนี้นิดเดียวเองนะคะ เป็นเดือนแล้วยังไม่เสร็จเลยเนาะพี่น้อง เอาเครื่องมาตั้งไว้ก็นานเนาะเป็นอาทิตย์ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ดูนะคะนี่ตั้งเครื่องเอาไว้เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว โอ้ยเนาะ ขุดหลุมขุดบ่อแค่นี้เองงานเขาเป็นเดือนนะคะ พี่น้องดูจอดเอาไว้เป็นเดือนแล้วเนี่ยรถคันนี้ วันนี้เราออกมาเดินเล่นนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ ลมแรงแรงเนาะ ก็มาเจออันนี้ค่ะ นานมาก เขาจะเอาสายไฟลงดินมั้งคะ อันนี้เดาเอานะคะ นี่ค่ะ สายไฟเนาะ น่าจะเอาลงดินนะคะ ก็เลย ก็ห้อยยังไม่ได้เอาลงก็เขาก็ลากสายแบบนี้นะคะ พี่น้องเราก็ไม่แน่ใจเนาะ เพิ่งเดินมาเจอนะคะ แล้วก็ขุดบ่อไว้เนาะหลายจุด <coughs> นั่นค่ะ นี่นะคะสายสองเส้นเนาะ สองเส้นวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะลากเส้นไปถึงไหนนะคะ อากาศไม่ดีค่ะวันนี้แต่เราก็ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าคนทำงานเนาะปวดแข้งปวดขาค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ เนี่ยเราเดินมาชมสายไฟเนาะ เขาก็ลาก นี่ค่ะ เขาก็ลากมาถึงตรงนี้นะคะ สายไฟ ตรงนี้ก็มีการขุดเจาะเนาะ ก็น่าจะลากสายไฟลงนี่เราก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดูดหรือเครื่องอะไรก็ไม่แน่ใจเนาะ เครื่องเล็กอันนี้ สามสายใหญ่ๆนะคะนี่ค่ะ ก็มารออยู่ตรงนี้เนาะเราก็ไม่รู้เขาทำอะไรเนาะ วันนี้บรรยากาศไม่ดีนะคะลมแรงแรงเนาะ เราก็เดินสำรวจดูว่าเขาทำอะไรนะคะ <coughs> เราจะไปที่แม่น้ำค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็หายไปแล้วนะคะ ก็นก น้อย แอปเปิลน้อยนะคะแอปเปิลน้อย นี่ค่ะนกก็จะมาจิกกินกันนะคะ แดงเต็มต้นแบบนี้นะคะแอปเปิลน้อยเนาะ ค่ะ เราเดินตามเส้นตัวนี้นะคะว่าสุดแค่ไหนเนาะ แล้วเราก็จะไปที่แม่น้ำนะคะ นี่สุดแค่นี้นะคะเขาก็เอามาไว้เนาะ เราก็สังเกตต้นไม้ต้นนี้นะคะพี่น้อง เป็นแฝดเนาะ แฝด5ต้นนะคะนี่ หลังจากที่ใบไม้ร่วงเนาะ ดูนะคะต้นใหญ่มาก แฝดขึ้น5ต้น ธรรมชาติวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็สุดแค่นี้นะคะพี่น้องนี่ท่อนี้เขามาไว้แค่นี้นะคะ ก็ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ เราจะไปที่แม่น้ำนะคะ